น้ำมันเครื่องรถยนต์เก่าหรือน้ำมันพืชเก่าที่เราไม่ใช้แล้วสามารถนำมาทำเป็นเชื้อเพลิงและสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกหลายรูปแบบนะทุกคน
นี่เป็นการทำเตาน้ำมันด้วยกระป๋องสีเล็กๆเนี่ยนะฮะตามที่ผมดูนะไม่หนีไปไหนหรอกครับรับรองว่าไม่บิดไม่ผิดรูปแน่นอนดูเปลวไฟนะฮะลุกดีมากเลยเพื่อนทุกคน เนี่ยอืมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเร่งลมแรงกว่าเดิมนะ นี่เป็นไงตรงนี้เจาะรูไม่ค่อยดีไฟแลบออกมาไม่เป็นไร ใช้งานได้ดีมากๆนะเพื่อนๆทุกคนนะเปลวไฟขึ้นดีมากเลยนะเนี่ยนะอันนี้วิธีทำเตาน้ำมันด้วยกระป๋องสีนั่นเองนะฮะ วันนี้ผมได้สรุปขั้นตอนในการทำเตาน้ำมันนะฮะมาให้ง่ายที่สุดแล้วก็หาวัสดุได้ง่ายที่สุดนะฮะ ใช้งานได้ดีมากๆครับทุกคน เดี๋ยวผมพาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะของ ของเตาน้ำมันนะฮะใช้งานได้ดีจริงๆนะครับคุ้มค่าแน่นอนทำไปครั้งเดียวจบนะฮะเตาน้ำมันครับแบบประหยัดครับทำด้วยกระป๋องสีแล้วก็พัดลมหอยโข่งหนึ่งตัวนะฮะพัดลมหอยโข่งเนี่ยผมซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจากอินเทอร์เน็ตนะฮะ รวมส่งนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยแล้วก็กระป๋องสีที่เก็บมานะฮะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะฮะก็ลงทุนแค่ร้อยเดียวร้อยกว่าบาทแค่นั้นนะฮะในการทำเตาน้ำมันครั้งนี้นะฮะ เป็นวิธีที่ประหยัดสุดรวดเร็วสุดนะฮะหาวัตถุได้ง่ายสุดนะครับด้วยวิธีนี้นะครับหยัดเนี่ยน้ำมันเริ่มหมดเตาก็จะดับนะฮะเห็นไหม นะครับเอาละครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับขอบคุณมากๆครับที่รับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะมาพาเพื่อนๆทุกคนทำเอาน้ำมันด้วยกระป๋องสีนะฮะกระป๋องสีเป็นกระป๋องสีแบบนี้เลยนะฮะ อ่า จะเป็นกระป๋องสีแบบนี้เลยนะเป็นกระป๋องสีรุ่นนี้รุ่นเล็กนะฮะ กระป๋องสีนะฮะที่เราเอามาทำเตาน้ำมันนะฮะหลังจากที่เราได้มาเราก็นำมาเจาะรูตรงนี้ก่อนนะฮะนำมาเจาะรูตรงนี้เนี่ยนะฮะ นำมาเจาะรูแบบนี้นะฮะเพื่อให้ท่อที่เราใช้กับพัดลมแบบนี้นะตัวนี้จะเป็นพัดลมหอยโข่งนะตัวนี้จะเป็นพัดลมหอยโข่ง เราเจาะรูกระป๋องสีตรงนี้เพื่อให้ท่อพัดลมที่เรา ขนาดท่อพัดลมเราเข้าได้แบบนี้นะเนี่ย ให้เข้าได้แบบนี้นะเพื่อนทุกคนนะแค่นี้ก่อนนะ ส่วนท่อน้ำมันผมจะยังไม่ทำผมจะเราจะเอาแค่นี้มาให้เพื่อนๆทุกคนดูก่อนว่ามันง่ายมากสำหรับการที่ทำแบบนี้นะฮะ ท่อน้ำมันเราค่อยมาเจาะอีกทีนะเราอาจจะมาเจาะอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะฮะง่ายสุดประหยัดสุดถูกสุดนะฮะไม่ต้องไปหาตัดท่ออื่นนะฮะนี่ผ่านการเผามาครั้งหนึ่งแล้วบอกตรงๆว่าใช้งานได้เลยนะฮะกับป๋องสีรุ่นนี้นะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจากช่อง YouTube และสื่อต่างๆที่ให้เกียรติความรู้กับ สู่สาธารณะนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะ และกับผมเองก็ได้นำความรู้พวกนี้มามาทำต่อนะฮะมาประยุกต์ต่อให้ประหยัดที่สุดด้วยการนำกระป๋องสีที่ทิ้งอยู่ตามข้าง สายงานก่อสร้างทั่วไปหรือว่าตามถังขยะทั่วไปนะฮะหรือเราจะไปหาจากร้านที่ ขายของเก่าก็ง่ายสะดวกนะฮะสำหรับวิธีนี้นะฮะประหยัดสุดเร็วสุดฮะแล้วก็ฝาก็จะไม่ทิ้งนะเพื่อนๆนะฝาผมจะมาตัดให้มีขนาดเล็กลงจะมาตัดฝาให้มีขนาดให้ช่องเล็กลงหน่อยหนึ่งเพื่อให้เปลวไฟขึ้นดีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะนำฝากระป๋องสีไปตัดเพื่อให้เปลวไฟหลอมเข้ามาเป็นช่องเล็กกว่านะฮะแล้วเปลวไฟจะพุ่งดีกว่านะฮะ เอาละ เป็นว่าตัดเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเผากันเดี๋ยวลองเผาเตาน้ำมันดูกันนะเนี่ยฮะหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วก็จะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะไปทดลองเผากัน ไปกันเลย เพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะฮะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รวดเร็วทันใจเพื่อนๆนะฮะ กรุณากดติดตามหรือกด subscribe นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนครับฝากกดติดตามด้วยนะ ขั้นตอนการทำนะฮะ อันดับแรกเราก็ใส่ท่อลมเข้าไปตรงนี้อ่าประมาณนี้นะฮะใส่ขั้นตอนต่อมา นี่เป็นน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องที่แบบว่าไปเติมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์มาแล้วก็เหลือมานะฮะจะเอามาเทใส่เลยนะฮะเพื่อนๆถ้าเราทำกับข้าวแนะนำให้ใช้น้ำมันพืชเก่านะฮะจะดีกว่าผมจะเทลงไปเลยนะฮะประมาณนึงนะฮะ เนี่ยนะเดี๋ยวจะเทใส่เยอะหน่อยให้เพื่อนๆได้ดูนานๆเลยนะฮะขั้นตอนต่อมาก็เป็นการจุด การจุดผมก็จะใช้ทิชชู่แบบนี้จุดนะฮะ ทิชชู่นะฮะ ยัดลงไปเลยฮะเพื่อนๆทิชชู่ยัดลงไป ดูกันเลยนะครับว่าป๋องกระป๋องสีจะใช้งานได้ไหมทำเตาน้ำมันนะฮะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่ดูๆมาส่วนใหญ่จะเป็นท่อหนาๆนะครับผมเลยอยากรู้ว่ากระป๋องสีเนี่ยเดิมๆเนี่ย จะใช้งานได้ไหมเวลาเราเผาไปแล้วครั้งที่สองอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะบิด มันจะบิดผิดรูปไปไหมหรือว่ามันจะยุบย่นย่ออะไรลงไปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราก็จะจุดนะฮะ จุดไฟทิชชู่แบบนี้นะฮะจุดไฟแล้วหย่อนลงไปเลยครับ อ่าหย่อนลงไป อ่าคือตอนนี้ไฟกำลังลุกอยู่ในกระป๋องแบบนี้นะฮะยังไม่ติดน้ำมันนะเพื่อนๆรอให้ไฟติดน้ำมันนะฮะตอนนี้พัดลมยังไม่ได้เสียบพัดลมยังไม่ได้เสียบและยังไม่ได้เร่งเลยนะฮะเนี่ยยังไม่ได้เปิดพัดลมนะ ตอนนี้คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่จุดเตาให้ติดไฟก่อนนะจุดไฟให้ติดเตาก่อนแล้วค่อยเสียบพัดลมเปิดนะเพื่อนๆนะนี่เป็นการจุดเตาน้ำมันด้วยน้ำมันเครื่องรถยนต์แบบนี้นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เรายังไม่เปิดพัดลมนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้เปิดพัดลมจะเริ่มเปิดพัดลมขึ้นนิดหน่อยดูนะครับว่าไฟจะติดดีแล้วหรือยังฮะเราอย่าเพิ่งเปิดแรงนะเพื่อนๆนะ อ่า เริ่มจะติดแล้วนะฮะตอนนี้นะเดี๋ยวลองเร่งพัดลมขึ้นแรงกว่าเดิมหน่อยเนี่ยเหมือนไฟยังไม่ติดเต็มที่ดูไฟนะ ลุกดีมากๆเลยทุกคน เร็วไฟนะฮะ เนี่ยนะฮะ นี่เป็นการทำเตาน้ำมันด้วยกระป๋องสีเล็กๆเนี่ยนะฮะเพื่อนๆใช้งานได้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ตามที่ผมดูนะไม่หนีไปไหนหรอกครับรับรองว่าไม่บิดไม่ผิดรูปแน่นอนกระป๋องสีก็ใช้งานได้นะเราไม่จำเป็นต้องไปหาท่อหนาๆให้มัน เกิดขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยากขึ้นมานะเพื่อนๆดูเปลวไฟนะฮะลุกดีมากเลยเพื่อนๆทุกคน เนี่ยอืม อ่าเดี๋ยวผมจะลองเร่งลมแรงกว่าเดิมนะ เนี่ยเป็นไงตรงนี้เจาะรูไม่ค่อยดีไฟแลบออกมาไม่เป็นไร ใช้งานได้ดีมากๆนะเพื่อนๆทุกคนนะเปลวไฟขึ้นดีมากเลยนะเนี่ยนะ อันนี้วิธีทำเตาน้ำมันด้วยกระป๋องสีนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเจาะรูดีๆกว่านี้มันก็จะไม่มีไฟแลบออกมานะตรงที่ท่อท่อลมเข้าเนี่ย สรุปว่าใช้งานได้ดีนะฮะเพื่อนๆทุกคนใช้งานได้ดีฮะสามารถเราสามารถนำไปจุดเตาเตาถ่าน หรือว่าถ้าจะทำอาหารก็อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ถ้าจะทำอาหารควรที่จะใช้น้ำมันพืชนะฮะจะไม่มีกลิ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์อาจจะส่งกลิ่นให้กับอาหารเราไม่ดีนะฮะ สามารถนำไปทำเตาเผาถ่านอะไรพวกนี้จะเหมาะกว่านะฮะ โอ้โหไฟลุกดีมากเลยนะเพื่อนๆทุกคน เติมน้ำมันลงไปประมาณ ทั่วก้นกระป๋องนะฮะเมื่อกี้ ก็ใช้เวลาลุกนานเนี่ยเนี่ย แต่ถ้าเราเปิดฝากระป๋องออกน่าจะเปลวไฟน่าจะพุ่งดีกว่า แบบนี้ ก็แล้วแต่นะเราอาจจะแกะฝาออกก็ได้นะฮะในครั้งต่อไปเราอาจจะไม่ใส่ฝาเลยก็ได้นะฮะเราจะลองเบาพัดลมลงนะฮะ อันนี้เปิดพัดลมครึ่งนึงไฟก็จะประมาณนี้ เบาลงมาอีกหน่อยนึงก็จะลุกประมาณนี้ก็จะมีควันหน่อยครับ ถ้าเปิดแล้วนี้อาจจะไม่มีควันนะฮะ เนี่ย ใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนใช้งานได้ดีมากๆเลยอ่ะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมได้สรุปขั้นตอนในการทำเตาน้ำมันนะฮะมาให้ง่ายที่สุดแล้วก็หาวัสดุได้ง่ายที่สุดนะฮะสิ่งที่จะขาดไม่ได้อย่าลืมนะครับพวกพัดลมเนี่ยครับพัดลมหอยโข่งเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆทุกคนพัดลมหอยโข่งเราต้องมีนะฮะแต่วัสดุที่เราใช้ทำเตา เราใช้กระป๋องสีรุ่นเล็กๆอย่างนี้ทำได้เลยนะหรือใครอยากจะได้รุ่นกลางก็ได้นะฮะถ้ามีน้ำมันเยอะ ถ้าใครมีน้ำมันเยอะก็อาจจะสามสามารถใช้กระป๋องสีรุ่นกลางๆทำเตาน้ำมันได้เลยนะฮะ โอ้โห ใช้งานได้นานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ลุกดีมากๆถือว่าประสบความสำเร็จครับเพื่อนๆทุกคนใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับลองเอาไปทำดูครับใครที่อยากจะทำดูใหม่ๆนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้เติมยังไม่ได้ต่อท่อเติมน้ำมันนะฮะเดี๋ยวจะต่อท่อเติมน้ำมันทีหลังอาจจะเลือกใช้วิธีเติมที่หน้ากระป๋องเลยเดี๋ยวผมจะลองเติมให้ดูนะครับตอนนี้นะ โอ้แต่ไฟลุกเปลวไฟลุกแรงมากอ๋อเราปิดพัดลมก่อนนะฮะถ้าเราจะเติมน้ำมันปากปากกระป๋องแบบนี้เบาพัดลมลงนะฮะเนี่ยนะฮะ เนี่ย มีเด็ก แล้วเราก็เติมลงไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเติมดูนะฮะ อ่าเนี่ยเติมน้ำมันลงไปประมาณนี้ไม่เป็นไรนะไฟไม่ได้ลุกท่วมเรามานะฮะ เดี๋ยวค่อยเร่งพัดลมขึ้นนะฮะ เร่งพัดลมขึ้น อ่า เป็นไงบ้างครับพอเร่งพัดลมแล้วไฟเปลวไฟก็จะพุ่งเลยนะฮะเห็นไหม พอเราเร่งพัดลมแล้วเปลวไฟก็จะพุ่งแรงแบบนี้นะสรุปว่าใช้งานได้ดีจริงๆครับกับป๋องสีนะฮะ กับป๋องสีมาทำเตาน้ำมันนะฮะเพื่อจุดเตาถ่านหรือว่าใช้ ทำเตาไฟทั่วไปประกอบอาหารถ้าเราจะทำเตาไฟประกอบอาหารเราก็ต้องใช้น้ำมันพืชนะฮะจะได้ไม่มีกลิ่นนะฮะ ใช้งานได้ดีมากๆครับทุกคน เดี๋ยวผมพาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะของ ของเตาน้ำมันนะฮะของเรานะฮะก็จะเป็นอีกด้านมุมหนึ่ง เป็นด้านหลังนะฮะของท่อนะฮะเนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับคุ้มค่าแน่นอนทำไปครั้งเดียวจบนะฮะเตาน้ำมันครับแบบประหยัดครับทำด้วยกระป๋องสีแล้วก็พัดลมหอยโข่งหนึ่งตัวนะฮะพัดลมหอยโข่งเนี่ยผมซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจากอินเทอร์เน็ตนะฮะรวมส่งนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยแล้วก็กระป๋องสีที่เก็บมานะฮะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะฮะก็ลงทุนแค่ร้อยเดียวร้อยกว่าบาทแค่นั้นนะฮะในการทำเตาน้ำมันครั้งนี้นะฮะ เป็นวิธีที่ประหยัดสุดรวดเร็วสุดนะฮะหาวัตถุได้ง่ายสุดนะครับด้วยวิธีนี้นะครับหยัดเนี่ยน้ำมันเริ่มหมดเตาก็จะดับนะฮะเห็นไหมฮะ พอน้ำมันเริ่มหมดนะฮะเตาก็ดับไปเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปกับเรื่องราวดีๆที่นี่นะฮะ